โอ้ยอะไรกันเนี่ย
Oh God! วันนี้เราจะให้เด็กๆเป็นคนเปิดรายการนะครับ ผมจะพูดภาษาไทย เรนนี่กับจินจะพูดภาษาอังกฤษ เฉพาะเปิดรายการเท่านั้นนะครับ เพราะหลังจากนั้นจะยาก พร้อมไหมคะ โอ้โห เสียงดังมาก วันนี้
Today
พวกเราจะมาทำกิจกรรม
we going to do a project.
Activities.
To do activities
เป็นแบบครอบครัว
as a family.
เราจะแบ่งเป็นสองทีมนะไม่ต้องแปลแล้วลูก ไม่ต้องแปลแล้ว เดี๋ยวคนงง First team is team pro เน้นความเป็น professional to can do it
Yeah!
Yeah!
แม่ไม่รู้เรื่องนะเปิดแบบนี้
ทีมโปรจะทำให้เหมือน original ให้มากที่สุด
ส่วนทีมพ่อคือทีมโชว์จะทำแบบ
You can
creative
ก็คือ
ไม่ต้องทำเหมือนตรงนี้
ใช่ เขาจะทำเป็นรูปทรงอะไรก็ได้
อ๋อจริงอยากดูชุดเกาะ
ฮะ ตกลงใครอยากอยู่ทีมแม่ยกมือ โอ้ย
จริงอยากทำรูปหัวใจ
เอองั้นหนูอยู่ทีมพ่อ
นี่ดีกว่า
ทีมเราทำอะไรก็ได้ลูก โอเค เราจะเริ่มนะครับ อันนี้คือ Autie Anne's at Home Pretzel Kit ชุดแป้งสำหรับทำ pretzel ตรา
พี่โอไปเลย ไม่เปิด
Auntie Anne's หลายๆ คนรู้จักอยู่แล้วนะ Auntie Anne's น่ะ
ไอโน
ตามห้างมีนึกออก
ยังซีนมาก
นี่มันดู Star Wars มาเนี่ยเออนั่นเออนั่นอันนี้คือเบกกิ้งโซดานะครับที่เขาให้มาด้วย เอ๊ะเขาให้มาแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
สามอย่างเอง
เอาเอา
อ๋อ อันนี้คือเขาเตรียมพร้อมให้เราแล้ว อันนี้คือ mix มาแล้ว
อ่ะเราก็จะตัดถุงนะคะ We gonna cut the bag.
ที่มาอยู่นี่
ดูแต่ละคน
จิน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 
เลนี่ให้เล่นน่ะ
อ่ะ
Oh God Oh God เราต้องทำแบบโปร จินทำแบบโปร อ้าวว้าว
โอ้ยเฮ้ยเขาบอกว่ามันคือกิจกรรมที่สร้างความสุข
อะไรวะเนี่ย ว้าว Really good.
Oh my god เดี๋ยวก่อน
Oh God อยู่ในถุงไง
ไอ้ No no no
ตุ๊ก ตุ๊กมันมีความสุข ต้องมีความสุขไม่ใช่อาย ต้องร้องอย่างนี้ น้ำอุ่น สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็โรยยีสต์ลงไปในน้ำอุ่น ทิ้งไว้ สอง นาที
Going in the pool. What's the sun?
อะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยเรนนี่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
I'm ruining everything. Ew. Ah!
โอ้โห เป็นไงคะ
ขยำขยำ
ไม่หนูต้อง ขยำไปเรื่อยๆมันจะไม่ติดมือ
Can I see? Oh my gosh.
ทีมโชว์โชว์โชว์ลีลาการนวด ดันลงไป เออ แล้วก็หมุน เออ
Hi Dirty Fun
หายเดี๋ยวดิ
ใช่อย่างนั้นแหละลูก
โอ้เหนื่อยจังเลยพี่หนึ่งช่วยด้วย
ทุกนวดอย่างไม่ถูกต้องต้องดันไป
มันไม่มีแรงอ่ะ เราเตี้ยเราไม่มีแรงกดอ่ะ
Stop. นี่นี่
โอ้พ่อดูโปรค่ะ โอ้ยพ่อดูโอ้ย
โอ้โหโอ้
โอ้มีแรงบิดมีแรงบิด แคมเปญ Kids See Kids Challenge with Auntie Anne's Pretzel Kit
ก็เป็นกิจกรรมนะครับสานความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแบบที่ทุกคนเห็น เนี่ยมันคือ activity ที่ทำด้วยกัน ซึ่งแคมเปญนี้นะครับอยากจะเชิญชวนคนที่มีครอบครัวทำคลิป Create Pretzel ที่บ้านของคุณ แล้วส่งมาร่วม challenge กันได้ที่เพจ Autie Anne's Thailand โดยผู้ประกวดเนี่ยเลือกสองสายคือ
ทีมโปรหรือทีมโชว์นะคะ
แล้วก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือกผู้ชนะของแต่ละสาย
แม่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เราลูกเป็นคนอื่นนะส่งคลิปลงไปก็จะได้รับรางวัลใหญ่ของที่ระลึกจากทางแบรนด์อ่ะเสร็จแล้วครบเวลาแล้วได้แล้ว
Testing it.
ได้แล้วนะครับนี่ครบแล้วนี่
ทาเนยไว้ตรงนี้มันจะได้ไม่ติด ถ้าแรปนะคะ พักทิ้งเอาไว้ เก้าสิบ นาทีนะคะ
มันฟูแล้วมันฟูแล้วปิดตาก่อนปิดตาปิดตาปิดตาจิน
มีหลับตาหลับตา
ทุกคน close your eyes
จินปิดตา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 หนึ่งปิดตาก่อนนะสองเปิดตานุ่มมากนี่นี่ก็ฟู
อุ้ย
นี่โอ
นี่ของจินกับพ่อ
yes
นี่ของแม่
กับเดนนี่
เราต้องชกมันก่อน
ฮะ
ชก
จินทำนะ
อ่ะชกเลย
ชก
โชคจริงเหรอทุกกี่ที
ชกจริงชกจริง
ทุกกี่ที
อะค่ะ
โอ้พอแล้วค่ะ
พอละพอละพอละอ่ะเราทาบนนี้เลยลูกเราทาของเราของเราไม่ต้องตามสูตรลูก
Oh my god
เดี๋ยวพึ่งนะรอพ่อก่อนรอพ่อก่อน
ใช้เนยสเปรย์หรือเนยรสจืดที่ละลายแล้วทาบนพื้นผิวที่วางแป้งพร้อมตัด
พร้อมตัด
เดี๋ยวเราจะชั่ง เอ้ยเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบกรัม
ห้าสิบกรัมประมาณเท่านี้นะคะ
นี่เรนนี่ไม่ให้แม่ช่างหน่อยเหรอคะ
อุ้ยทำอะไร
โอ้โหมันเล็กลง
ไม่เรนนี่ฉีกที่อันใหญ่แล้วเรนนี่ก็เอาวาง
โอ้ย
<laughs> นี่อันที่ช่างคืออันอันใหญ่
แม่
ลูก
ของแม่น่าจะยากกว่านะที่ทำให้เหมือนน่ะ
มันคือวิวัฒนาการการเจริญเติบโต
ตุ๊ก ตุ๊กดูนะ ของตุ๊กทำตามนี้นะให้เป็นหน้าตาดีนะ
โอ้ตายแล้ว Not that hard
อืมสายวัดมาแล้วยี่สิบสองนิ้วใช่ไหมคะ
นิ้วหรือเซน
ยี่สิบสองนิ้ว
นี่อ่ะมันก็จะความยาวประมาณนี้นะคะ
เราเป็นทีม
ยาวเหมือนกันเนาะ
โห
Everyone look how googly
เก่งจังเลยตัวเรา
อะไรคะทีมนี้อะไร นั่นคืออะไร อุลตร้าแมนเหรอ
คืออุลตร้าแมน
นี่อะไรอ่ะ
ปลาดาวไม่ใช่
นี่
ปลาดาวที่โตไม่เต็มวัย
อ่ะเราจะทำเหมือนเขาเลยนะอ่ะขั้นตอนแรกตึ๊กตึ๊กนี่คือ A B
บีมาทับ A
I'm gonna do a bear.
B ไปครับ A แล้วก็ twist
Look, koala.
A ก็มาอ่า
โอ้ ว้าว
A bear.
อะไรนะลูก
โคล่า
A bear.
โอ้แบ้
อเบอเบ
อ๋อ
หุย เหมือนไหม
พี่เหม่งเคยเห็นไหมที่ร้านทำไงรู้ป่ะทำเงี้ยฟึบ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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เอาเอาเอาให้มันได้รูปทรงก่อน
เนี่ยเราอย่างเงี้ยเขาก็อย่างนี้เลยอ่ะ
เอาทำดิอ่ะ
ใช่เคยเห็นเคยเห็นไหมพี่เคยเห็นหรือเปล่า
เคยเห็นเอาดูแม่นะเอ้ยใกล้เกือบได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
Take your right hand and lasso it around the pole. See the pretzel shape?
ชอบกินแบบไหนกันที่ร้านแอนตี้แอน
ชอบกินที่มีไส้กรอก
โอ้อุ้ยน่าซื้อของมาพันเนาะไม่ใช่แล้วก็เอา
เรนนี่รู้สึกเรนนี่เหมือนทำโรตียังไงบอกไม่ถูก
ค่ะ
พับผ้า
<laughs> เอาผ้า
ดูพับผ้า
อ๋อ
เรนนี่มันทีมโชว์นี่นะเรนนี่อะ
ค่ะ อันนี้ทำนี้ทำรูปตรงนี้โอ้ของจริงใกล้เคียงมาก
นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ยไหนขอดูหน่อย
เลย ของที่จริงใกล้เคียงอยู่นะ
ขอดูหน่อยค่ะโอ้ยน่ารัก
อันนี้เป็นที่เขาให้มาด้วย almond crunch
ถ้า cinnamon
อันนี้เป็นอย่างนี้อ่ะพี่ขอ almond crunch แล้วก็ cinnamon ไปมาจินจุ่มลงไปในเบกกิ้งโซดาแล้วก็โรยรสชาติที่ต้องการไปอบเลย
อ๋อชุบน้ำแล้ววางนี่โอ้
ต้องชุบน้ำก่อนลูก
จระเข้
ง่ายมากเลยเนี่ย
กับหัวใจของจิน
โอ้ยหัวใจน่ารัก
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะอร่อยเหมือนกินที่ร้านหรือเปล่า Good job
อืม
อืมอืมโอเ
อือหือ
This one is special.
ค
นี่คือแบบความโปรที่สุดแล้วนะ
นี่คือ
ส่วนโชว์นี่คือโชว์เต็มเหนียวเลย
อันนี้คือ ว้าโอเค
นี่คือโชว์
อบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ เป็นเวลา สิบสอง นาทีอ่าเสร็จแล้ว โอ้ น่ารักเนาะ
นี่อันนี้แบบ ใช
Almost like original นะคะ
่
เราจะพยายามแงะตัวตุ๊กแกนะคะ
บางที่มันยาวๆแล้วก็ทำไม่ได้นะ
นี่
ดูข้างใต้ไหมหรือเปล่าคะ
นิดนึง
ไม่นิดอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ของพี่ไงอุลตร้าแมน
เฮ้ยโอเคนะ
เป็นไงคะ
จินดูเร็วโอ้ god ดูเร็วเฮ้ย
โอ้ สวยงาม
เขาบอกให้ทาตอนอบใหม่ๆ
นี่นะคะ สามแบบ
และนี่ก็คือตัวอย่างของความโปรของทีมโปรนี่ของคนนี้ทีมโปร
เหมือนไหม
ก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ
อืมอร่อยอ่ะกินลองกินอืม เป็นไง
อร่อยนะอันเนี้ย
โอ้โห
ชิ้นที่สวยที่สุดที่เราทำมานะคะเหมือนไหม เหมือนที่ร้านไหม
อร่อย
เหมือนเลยอ่ะ
ใครสนใจร่วมกิจกรรมได้ทีมโปรหรือว่าทีมโชว์
Don't forget to do it at home.
ฮะ
Forget to do it at home.
อืม
If you if you like it, don't forget to do it at home.
โอ้โหอย่างนี้กิจกรรมนี้ร่วมได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม หกสี่ ถึง หก เมษายน หกสี่ นะครับ อย่าลืมครับส่งได้นะครับ
อ๋อ
ยิ้มเหรอ
Crocodile. กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกลับ และนี่บอกกลับ